จริงอ่ะ
โอ้
โอ้
อะไรวะ
ย
เล่นต่อ
เป็นเสียคิวให้พี่กีอีกอ่ะ
ตายนะ
ตาย
ก็จะหมดก็จะหมดไปให้มันให้มัน
เออ
อ่าหมดเลยหมดเลย
เอาเอาหมดเลย
เอาหมดหมด
อืมไหนก็
เงอหมดเลย
ตาย
ใครจะเป็นเศรษฐี
ผมนะสิผมนะสิ
ฉันนะสิฉันนะสิ
<laughs> กูไม่กล้าพูดเลย
ใครจะเป็น
ฉันนะสิฉันนะสิ
ใครจะเป็นเศรษฐี
ฉันนะสิฉันนะสิ
ไม่ได้ถามมึง ใครจะเป็นเศรษฐี
อ้าว
ผมครับ
ผมครับ พี่กี
เออ ครับ
อย่างนี้เขาเรียกว่าอะไร
เมาครับ
อันนี้
อันนี้ยาก กูก็
หืม
ไม่ทันอ่ะ อืม
มันจะมีอะไรยากด้วยเหรอ เราก็เล่นกันมาแทบทุกคำแล้ว
มันก็จะยากจริงๆนะ
ยาก
เออถือถือว่ายาก
ยากเพราะว่าโอ่งไม่ใช่คน
ร้องเพลงร้องเพลงร้องเพลง
อ่า
<laughs> ถ้ามาร้องเพลงเนี่ย
ฉันชื่อ
บุษบา นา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 
นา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 
นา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  นานาชื่อบุษบา กูตายแล้วเหรอ
เสียดายว่ากล้องกล้องทางนี้แบตกล้องทาง
ยังดิ ยัง
อืมใช้ได้
นี้แบตหมด
เอาเหรอ
เออ
งั้นก็โดนแน่
บุษบา ไม่เฟกไม่เมคไม่อะไรกันเลยพวกมึงเนี่ย
อ่ะ
ยากว่ะ
ร้องเพลง
พี่โอ๊ตไม่ถามเลยบ้างเหรอ
โอ้โหคิดอยู่ตอนเนี้ย
ถ้าดื่มเหล้ามากๆเรารู้สึกไง
มึงพูดเพราะเหลือเกินนะ
ถ้าดื่มเหล้ามากๆดื่มดื่มแบบไม่ก็ไม่พอนะถ้าถามทางการทั่วไปดื่มเหล้ามากเป็นไง
อืมอืม ผม
เกี่ยวอะไรกับผม
มี
ก็รู้สึกสติไม่มี
คนละคำ
อืม
โอเคครับคนละคำ ฉัน
เหล้า
โซดา
อย่าคิดเยอะสิสัตว์มันเลยเลย
น้ำแข็ง
ฮะ
น้ำแข็ง
ตอบซ้ำก็ได้กูไม่ติดอะไร
เมา
เมาเอี้ยเมาเอี้ย เมาเอี้ย
เมาทุกขวดเจ็บปวดทุกเพลง อยู่ดี
จริงอ่ะ
โอ้
โอ้
อะไรวะ
เล่นต่อ
ไปเสียคิวให้พี่กีอีกอ่ะ ผมต้องตะล่อมตั้งนาน
อ่ะถัดไปครับ
อ่ะ โอ้ยเลยหมด
อร่อย
กิน
อร่อย
โอ้ย
มาก
สนุก
โหทั้งสองอันเลยสัตว์เอ้ย
เฮฮา
ผมไม่ตั้งใจฆ่ากูเลยเนี่ย
คิดทอด
แดน
เมื่อกี้แดนใช่ไหม รำ
เสริง
<laughs> ไปทัวร์แล้วเราอะ
ขมิบ
จะมีไหม
ขวย
เวลาหมด อ่ะใครจะทายก่อน
ไม่
สองคำใช่ไหม
ไม่รู้
แดก กิน
มันมีคำว่าแดกด้วยเหรอ <laughs> ไม่มีอ่ะตายทายครบสองคำแล้ว
ไม่ไม่รู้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 
ไม่รู้เลย
ไม่รู้ไม่รู้
อ่ะจบ
นี่เน้นบ้านเมียมากเลยเนาะ
คุณแหละ
อ่า กินเต้น
ไอ้สลัดดอกไอ้
ไป
เก่งจังวะ
ยี่ได้ไงวะ
dance dance
ก็ก็วนมาเออ
ผมถึงได้
ก็ไม่ได้ตั้งใจนะ
ผมถึงได้รำไง อ่ะ
แป๊บนึงครับพี่โจครับ
ครับ
อันนี้เรียกว่าอะไรครับขวด
บอสมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้เรียกว่าอะไรครับทุกคน พี่โจขวดไหม
glass
แก้ว
ขวด ขวดสิสัตว์ขวด
แก้ว
glass
ภาชนะ
โอ้โห ถ้าบอกถ้วยนี่ฮาเลยนะเนี่ย
แล้ว
อืม
ถ้าหมดแล้ว
อืม
ถ้าหมดแล้ว
อืม
ถ้าหมดแล้ว
หมดอารมณ์ฉันไม่ต้องการแล้วเธอ
จะวนไปเล่นจะวนจะวนไปเล่นมันเลย ตายนะ
ตาย
เออ
ก็จะวนก็จะวนไปให้มันให้มัน
เออ
อ่า
อ่าหมดเลยหมดเลย
เอาเอาหมดเลย
เอาหมดหมด
อืมไหนก็อ่ะ
เงอหมดเลย
อ่ะเอาไหมยังไม่กดนะ
พี่พี่เก๋
อ่ะ
ภาษาอังกฤษได้ไหม
อืมอืม
yes
A
B อืม C เหรอ อ่ะแล้วเราอ่ะ
D
E F เราไปเรียกพูดก็ได้อ่ะเราไปเรียกพูดก็ได้
ก็ไม่ได้
แขนใช่ไหม <laughs> วนผิดรอบเนาะ
เอออ่ะเราก็ในวัย สามสิบ ไปปลายก็จะสี่สิบแล้วนะ ถ้าเราไปเที่ยวที่ไหนได้เนี่ย
คุยนู่นกูตายแล้ว
ก็อยู่ไกลๆสิครับ ถ้าเราเราสามสิบไปปลายเนาะ
อืม
ใครไปเที่ยวที่ไหน
อืม
เราจะไปที่ไหนกันบ้างครับ เหนือกลาง อีสาน
เอาจริงนะชีวิตผมอะชีวิตผมอะ
ใต้
อยากทิ้งทุกอย่างเลย ลงไปอยู่ใต้
ทำไม
ไม่สนไม่สนใจเลยเลย แบบไปใช้ชีวิตแม่งอยู่นั่นอะ ผูกเปนอนแม่งใต้ต้นมะพร้าวอะ
อืม
เทแบบทุกอย่างเลย
ภาคนี้ไม่มีอะไรบ้างครับ
ภาคไหน
ก็ก็ภาคไอ้ที่มันเบื้องล่างนะครับ
มะพร้าวทะเล ชายหาด
มีฝนไหมครับ
ก็ตามฤดูกาล
มีไหมครับ
ร้องเพลงได้ไหม
เออเออ
เอาเพลงอะไรครับ
อ๋อ
ฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมา
ชะอมชะอม
หืม
ท่องเที่ยว
แก่งคอย
ไปทำไม
คอยน้องอยู่ที่แก่ง
มีอะไร
ไปทำไมเก่งคอย
ก็เหมาะอยู่นะ
ไปเที่ยวไง
เออ
อืมเจ้าอะไร เจ้าอะไร เจ้าอะไร
เรียบร้อย
ไปเที่ยวกันไหม จะไปก็รีบไป ไปกับพี่แล้วสบาย เดี๋ยวพี่พาไปกินตับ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 
ลา
ทวนอีกแล้ว
เอาละครับเหลือแล้วสองคนแล้วครับ
อะไรอย่างพี่กี่เนี่ย
ครับผม
สายแบบอะไรนะวิถีไรเดอร์
ครับผม
พี่กี่ชอบไปเที่ยวไหน ป่าเขาลำเนาไพรน้ำตกทะเล
ผมไปได้หมดครับ
พอจะรู้แบบชื่อน้ำตกในสระบุรีบ้างไหม
เจสอนน้อย
ขึ้นชื่ออะ เจสันน้อยมันโหลแล้วรู้จักโกอีดกไหม
ใช่ครับผมรู้จัก
อยู่ไหนของสระบุรี
เออแต่ว่าไปไอ้จุดเนี้ย ก็กูไปไม่ถูกเหมือนกันแล้วนะหลายรอบนะ
โอ้ย เหนือ
อีกคำหนึ่ง
ช่างแม่งมัน
ทาง ทุย
ไม่ได้ ไม่ถูกอีกอ่ะ
น้ำตก ใต้
อุ้ยใครจะเล่นกับมึงเนี่ย
ไม่ถูกเลยไอ้สัตว์
ไอ้แดงมันเป็นนักสู้
ร้องเพลง
ไอ้เขียวเป็นนักสิ่ง
ไอ้เขียวไอ้แดงนี่เป็นคนดีไหม
มันเป็นมนุษย์แบบ
เป็นคนคนหนึ่ง
ครับผม
ทุกคนไหมมึงว่า
ก็เป็น ถ้าในวงนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องของ รุ่นก่อนที่เราจะโตมาสักยี่สิบนิดๆก็ได้รุ่น
พูดอีก พ่อแม่มึง
มือ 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 ตายเหรอ
เรียบร้อย
และใครต้องเจ็บใจไปมากกว่า มากกว่า พ่อแม่
อะไรนะมึงกับกูใช่ไหม กับพ่อแม่ไม่ได้ใช่ปะ โอเค
กูฆ่านะไม่รู้
อืมใช่มึงนั่นแหละ
เออถือว่าโยนไป
มึงรู้แหละ
กูคิดว่ากูรู้คำหนึ่งอะ
คำว่าอะไร
ไม่พูด
เล่นกันมาเนี่ย
ครับผม
เดาได้ไหมว่า
โอ้โหแต่ของมึงก็ถือว่ายากอยู่นะ รักเมียไหม
จับ
รักเมียไหม
Love you
อืม ถ้าเกิดไม่มีเมียทำไง
ไม่มีทาง
เป็นโอ้อะไรคิดคิดอะไรอยู่
ก็ก็ก็ปล่อยให้คุยกันไป
อ๋อ
เออ
เศร้าไหม
ก็มีเหงา ตาย อย่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวใครตายไม่มีบ้าเลยไม่มีใครตาย
แม่ง ไม่บอกตัวเองนี่หว่า
คน
ไอ้เหี้ยไม่ฆ่าตัวเองนี่หว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ
เศร้าไหม้
ย
ไม่ไม่มีเมียแล้วเศร้าไหม
เออเออ
เฉยๆเป็นโสดก็ดี
อ
เบบีเบืบี
ม
แล้วพี่โจล่ะคิดว่าแบบมีเมียเป็นโสดมันอะไรดีอยู่กัน
โอ้โหอันนี้พูดยากเลยว่ะไม่ใช่ไม่ใช่อ่ะรักทั้งคู่ก็ได้
ปกติก็ก็ ตลอด
เออผมว่าไปเอาอีกแล้ว
อ่ะ
ชีวิต ชีวิตก็มีความสุข
อ่ะ
นะ
ไอ้เหี้ย ทำให้แบบลืมคำบนหัวตัวเอง
เศร้า ร้องไห้ร้องไห้
ไม่รู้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 เลย
ขอโทษ ขอโทษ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 
โสด
ไอ้โอ้โห
สวัสดีครับ
ตุ๊ดตุ๊ด โอ้โห
แหมเล็งกันมาเลยเนาะ
ปั๊บปั๊บ
พอรู้ว่าคำอันเนี้ย
ตุ๊ดตุ๊ด อือหือ
นะพี่โอ๊ต
เอาเรื่องอะไรก่อน
อยากคิด
ดูตรงในสามคนเนี้ยสามคนเนี้ยสามคนเนี้ย มีเรื่องอะไรที่เรา
เรียบร้อย ตาย
แค่เป็นอีกคน คนอีกคน คนหนึ่งคน คนที่รักเธอไกลไกล
เวรกรรมทำไมมาเร็วอย่างนี้ ครับพี่โอ๊ตที่ร้านอ่ะ
อือฮึ
ถ้าเกิดว่ามีน้องใช่ปะ
อืม
เติมบอลอยู่อ่ะ
อืม
แล้วทำของแตกอย่างเงี้ย
อืม
พี่โอ๊ตให้น้องซื้อไหม
ไปแจกจ่าย
Wow.
วันดีแห่งแห่งปีนี่หว่า
เข้าไปร้านทำอะไรบ้าง
นั่งดูออเดอร์
แล้ว
โอล่ะ
ก็ Store Walk ดูภาพรวม
อืม
หน้า
อืม
ร้าน
อืม
เดินเข้าไปสบตาแคชเชียร์
<laughs>
แล้วพี่โอ๊ตล่ะไปร้านทำอะไรบ้างอันดับแรก
ดูออเดอร์ สั่งของ ช่วยน้องคิดตังค์
เฮ้ยเอาความจริงมาพูด
เอาแบบนั้น
ไอ้แดงมันเป็นนักสู้
พ่อแม่ง
จิกดูของเธอเดียว
และไอ้เขียวล่ะ
ก็
ไอ้เขียวล่ะ
มันเป็นมันเป็นนักอะไร
ก็นักกวี
อะไรนะอิสลิกอะ
เครียดเลยจะถามอะไรดีเนี่ย
อืม
ปวดท้องปวดหัว ปวดขี้อ่ะ อันไหน จะไปปั๊ม
ปวดท้อง
ทำไม
เข้าห้องน้
อ๋อ โอเค
ขี้แตกเลย
ำขี้แตก ขี้แตก ขี้แตก
ขี้แตก
ขี้เหรอ เอานี่ก็ตายด้วย
ขี้แตก
ขี้
จริงว่า
เรื่องแค่นี้มันขี้หมา ถึงจะเจ็บสักเท่าไหร่
double kill เหรอ โอ้โหเขามาขี้มาอยู่บนหัวเนี่ย
เออแล้วแต่กูอยู่กับกูตรงนี้ปะเนี่ย อ๋อไอ้เหี้ย
อยู่เนี่ย
เออเออ
เอ้ามาทึกอยู่ด้วย
ถ่ายคำมา
พ่อง
โอ้ยผี
หนึ่งแล้วอีกคำหนึ่งครับ
ก็พูด
แม่ง
โอ้โหไทยทศอะเยอะแยะ
ไม่ถูกครับผม
พี่โจ
ตั้งแต่เหลือเกินนะ
ในฐานะที่เราเกิดกันมานานแล้ว
อืม
สามสิบกว่าปีแล้ว
เองซ้ำอ่ะไม่เห็นเลย
นักดน นักดนตรีที่พี่โจชอบสุด ใคร
พริกไทย
เปิดดู
โอ้ย
เปิดดูทุกสัปดาห์เลยไง แล้วอย่างพี่
ตูน
แล้ว
ก็เปิด YouTube มาก็พริกไทย
ไม่ แล้วอย่างพี่กี่มีวงที่ชอบไหม
พอแล้ว
พี่โอล่ะมีวงที่ชอบไหม
เอาขยะไม่ใช่
มีวงที่ชอบ
เสียไอ้สัตว์ไอ้เสียง
แล้วพี่โจพี่โจล่ะมีวงที่ชอบไหม
ไอ้เหี้ย
ตาลอยอีกแล้ว
เออ
นักร้องอะไรอ่ะ
ไอ้โจ้อะมันไปได้หมดแหละ
พริกไทย
แค่ นมใหญ่ไว้ก่อน
อ๋อ
แค่แบบ ทรงโตแบบ
ไม่เกี่ยว
No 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 no
ไม่ใช่
เอ๊ะ
มีมี
ออก
บอดี้สแลม
ออกไปอย่างนี้เดี๋ยวเมียก็ด่าอีก
คนไหน
เนี่ยบ้านหนึ่งเก้าอ่ะ
เมียใคร
โจ้ไง
ด่าไหม
ไม่ใช่เมียกู อืม
กูโดน
อ่ะก็มึงโดนไม่ใช่เมียกูก็เมียมึง
แล้วถ้า ด่ากู
ฮะ
ช่วยกูไหม
มึงอ่ะเขาด่ามึงไม่ด่ากูเขาด่ามึงไม่ด่ากูเขาด่ามึงไม่ด่า
อย่างผมเขา เมียเขาต้องเรียกว่าให้เกียรติคนที่เรารักไม่ทำไม่ไม่ทำให้ไม่สบายใจทำให้เมียยิ้มได้ในทุกๆวัน
ดูดูดู ที่เปิดเปิดให้เมียดูแบบภูมิใจนะ เล่าให้เมียฟังเออเล่น คำต้องห้ามกับเพื่อน แต่ก็แต่ก็ตายตลอด
กี่เอ้ย ไม่รู้ไม่รู้จะใช้คำไหน
ใครผิด
กูเองอะกูเองอะ กูเองอะ
ตาย
มันผิดที่ฉันยอมยกใจ ให้เธอไป
อด
ทำไมต้องมาเหลือ
เอ๊ะเว้ยรอบนี้โดนบ่อยจังวะ
ทำไมต้องมาเหลือผมพี่โจ้วะเนี่ย
ไหนดูดิ
ถามมาก่อนเลย
ให้มาดูดิ อนาคต ชีวิต อยากมี คู่ครองแบบไหน
บากามเหมยกี่
ปากกาเหมือนไอโอ
เออดูคำอยู่รู้ว่าตายมันเสียงผมเลย น่ารักตัวเล็ก น่ารักตัวเล็ก น่ารัก ตัวเล็ก
ได้
ตัว น่ารักเหรอ
มาเล่นในใจฉันเป็นแบบนี้ ฉันว่าเธอก็มีอาการใช่ไหม
ไอ้วะไอ้เหี้ยตาดีว่ะโอ้โห เอาชุกก่อนนะครับพี่ชุกชุกก่อนนะครับ
ใช้คำ
อ่า
ไม่รู้คำตัวเองนะ
We are the champion my
เอาใช้คำ
ชอบอะไร
friend
ไม่รู้คำตัวเอง
ชอบอะไรชอบอะไร
อ่ะ
อ่ะ
อ่ะทำท่าทำท่าหน่อยทำท่าหน่อย
หนี ไม่ใช่ ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้